ที่นี่คือจังหวัดเลยนะครับฝนก็กำลังจะตกหนัก ที่จะให้ดูก็คือนี่แหละ ฝน กับบรรยากาศภูเขากำลังสวยงามมาก ฝนลงหนัก ที่ถ่าย เขาจัดที่ไว้สวยครับ จัดที่ไว้ดี ร้านอเมซอน สวยงาม อันนี้เป็นที่พักระหว่างทางเดินทาง จะไปกรุงเทพครับ จัดร้านสวยงาม ก็คือปั๊มน้ำมันประมาณนั้น ครับ อันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิง เดี๋ยวผมจะถามข้อมูลไว้ให้นะ แพเล็กนี้ ประมาณกี่คน
แพเล็กจะไม่น่าจะอยู่ค่ะเพราะว่าไม่แพกลาง เพราะว่าเราไม่มีแพเล็กไงคะพี่เราไม่ได้ทำแพเล็กเลยมีแต่แพกลาง
อ๋อ เขาคิดกันชั่วโมงเท่าไหร่
ถ้าเป็นแพกลางรุ่นเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นเหมากันที่350ต่อวันค่ะ
ต่อวัน
จ้ะ
ต่อวันก็ถูกแล้วนะครับ
ถ้าเป็นแพใหญ่นี่ก็ไม่ถึง700ค่ะ ถ้าเป็น
แต่
VIP อย่างนั้นก็วันละ2,000
ก็ VIP นี่คือหลายคนใช่ไหม
ไม่ค่ะพี่มันก็จะมีโซลาร์เซลล์มีแก๊สมีน้ำแข็งอยู่ในตัว
ครับ
แล้วก็มีลำโพง แบตเตอรี่มันจะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมดอันนี้ไม่มีแพร่ม
ของพี่ชื่อแพรอะไร
บ้านสวน
อันนี้ผมถามของข้อมูลบ้านสวนนะครับเบอร์โทรอะไรพี่
8
080 760 6357เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้พี่ดูเลยนะก็จำเบอร์โทรที่เขาท่องนี้เผื่อผมลืมเผื่อมาก็มานี่เลย ครับ
จะมีแพกลางแล้วก็แพใหญ่เป็นสเต็ปแพใหญ่แล้วก็จะมีแพพิเศษอยู่ลำนั้นลำเดียว
อ๋อ ปกติถ้าเสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะใช่ไหมหรือยังไง
ก็มีอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้โควิดไม่เยอะค่ะ
ใช่ครับ
แค่ ไม่ เยอะค่ะ
ครับ อันนี้ที่เห็นมันโล่งๆเพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดครับ ครับ ก็ปกติอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลยที่ขึ้นชื่อครับห้วยกระทิง คนจะมาเที่ยว เยอะมาก เท่าที่ตามมาแต่ว่า อันนี้มันอยู่ในช่วงสภาวะไม่ปกติก็คือช่วงโควิดมันก็เลยดูเงียบ สำหรับแพของบ้านสวนข้อมูลก็ เท่าที่บอกไปเมื่อสักครู่เบอร์โทรก็จำเอา อันนี้คือห้วยกระทิงครับสำหรับทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามมาก เป็นแพมากินอาหาร แล้วก็ ข้างบนก็มีภู งั้นแขกที่มาล่องแพ ตรงนี้ก็ต้องกลับหาที่พักที่อื่น อ๋อ ครับ
ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ทำค่ะพี่เพราะว่าก็ใช้
อ๋อ
ห้องน้ำโรงเรียนก็ใช้น้ำ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ เหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะ
เหมือนกันค่ะพี่ราคาเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ
ก็ลากออกไปก็ตรงจุดล่องแล้วก็จะมี ถ้าเราเหมาหน้าอ่างก็จะเป็นพิเศษอีกราคาหนึ่งค่ะพี่
ครับ
ถ้าแพใหญ่นี่ก็800
แพเล็ก350วันหนึ่ง
เหมาทั้งวันห้องน้ำก็ในบริการทั้งหมดเลยถ้าน้ำกี่รอบก็เหมาบริการ
ครับ ครับ
ชีพก็มีฟรีให้ บนแพเลยค่ะ
ครับ
ไม่ได้เช่า
ขอบคุณนะครับพี่
จ้า
อันนี้ก็ของแพบ้านสวนครับที่มาถามข้อมูลไว้ คราวหน้าเผื่อได้พาเพื่อนมา ครับ อันนี้จะให้ดูวิว เฮ้ยที่ห้วยกระทิงครับ ไม่มีของให้กินเลยมี หมาสองตัวเดียว ถ้าให้หญิงพามาเห็นนี่โห อาหารมาให้นี่ไม่ได้เตรียมอาหารมาให้เลยตัวเล็ก ไม่มี ไม่ต้องมาขอเลย <laughs> แน่มีการอิจฉากันเห็นนะ อันนี้คือวิวทิวทัศน์ที่ห้วยกระทิงนะครับ จังหวัดเลย ก็แวะเข้าไปถามเมื่อสักครู่นี้ วิวสวยมาก ไอ ลากแพเล็ก350 บาททั้งวันเลย ถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงครับเฉพาะ ค่าคนลากแพ300มันก็มากเกินคุ้มแล้วในอยากค่าแพอะไรเขาที่เขาต้องลากออกมา และทีนี้ ถ้า เขามีหลายขนาดครับ อย่างแพเล็ก2 คนก็ประมาณ350 บาทแล้วก็มี500 บาทประมาณ 3-4 คนนี่แหละ แล้วก็มี BP 2,000 เขามี อะไรนะโซลาร์เซลล์มีหม้อ มีอะไรให้ทำอาหารได้ทุกอย่างเลย 2,000 ถ้าแต่ก็เป็น10 คนขึ้นก็ถือว่าถูกมากครับ อันนี้คือจุดชมวิวที่ห้วยกระทิงสวยงามมาก เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูใกล้ ซูมเป็นหรือเปล่า เห็นแล้วครับ ซูมได้ละ ผมก็ทำไม่เป็นอีก พอซูมกลับซูมไม่ได้ อันนี้จะให้ดูซูมกล้องเข้าไปที่ทางไกลๆครับว่าเป็นยังไง มีล่องแพที่เห็น เรือ นะ มาปกติแล้วครับ <laughs> อันนี้คือวิวของ ห้วยกระทิงครับ จะให้เห็นแพ ใกล้ๆเต็ม อยู่ในห้วยกระทิงก็อยู่ไกลพอสมควรครับดึงกล้องเข้ามาได้